พี่ เริ่มถ่ายเลยครับ
อีกแล้วแบบนี้ ก็นี่ชิวะคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมวันนี้นะ พี่ท็อปพาไป <laughs> ก็คือคนชาวบ้านที่นี่เนาะเขาพาไปร้านอาหารอร่อยอ่ะพี่พาไปหน่อย พามาที่นี่นะครับ
ป่ะป่ะป่ะ
ร้านร้านชื่อไม่มีชื่อ
เขาเรียกเขาเรียกกันแบบเป็นชื่อเจ้าของเดิมอ่ะร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดตาหอย
เอ
นี่นี่นี่ นี่ตัวอย่างเส้นนี่เลยก๋วยเตี๋ยวหลอด
เนี่ยเหรอครับ เอ
นั่นแหละเป็น
งั้นห้าสิบใส่ไป
handmade ฮีโร่
ใส่ไปเลย
ฮันเมะเหรอครับ
เส้นเนี่ยเขาคล้ายๆเขาเขาเก็บปากหม้อเป็น
เอ
handmade handmade
ครับครับ โอ้โห น่ากินน่า こんにちはคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชมวันนี้นะ พี่ท็อปพาไป <laughs> ก็คือคนชาวบ้านที่นี่เนาะเขาพาไปร้านอาหารอร่อยอ่ะพี่พาไปหน่อย พามาที่นี่นะครับ
ป่ะป่ะป่ะ
ร้านร้านชื่อไม่มีชื่อ
เขาเรียกเขาเรียกกันแบบเป็นชื่อเจ้าของเดิมอ่ะร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดตาหอย
เอ
นี่นี่นี่ นี่ตัวอย่างเส้นนี่เลยก๋วยเตี๋ยวหลอด
เนี่ยเหรอครับเอ
เป็น
งั้นห้าสิบใส่ไป
handmade ฮีโร่
ใส่ไปเลย
ฮันเมะเหรอครับ
เส้นเนี่ยเขาคล้ายๆเขาเขาเก็บปากหม้อเป็น
เอ
handmade handmade
ครับครับ โอ้โห น่ากินน่า
อันนี้บ้านๆฮีโร่ สุดๆถือว่ามามาถึงคลองใหญ่ต้องร้านนี้
โอ้โห อ๋อเหรอครับโอ้โหสไตล์แบบ
อุ้ยขายขายมานานมากตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วครับ
นานนะครับรู้สึก อ๋อเหรอครับโอ้โห
ใช่ กินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ตอนนี้เป็น
อืม
gen สองแล้ว
เจนสอนอืม
gen สองที่ทำอยู่เพราะว่าคุณพ่อเขาอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว gen แล้ว gen แล้ว
เออ
เพราะถ้าถ้าพูดถึงอาหารเนี่ย ผมว่าร้านเนี่ยชัดสุดถ้าบอกว่าเป็นอาหารตราดหรืออาหารคลองใหญ่เนี่ยเพราะว่าที่อื่นไม่น่ามี
อืม อืม
คือถ้ามาบอกหมูชมวงหรือว่าแกงต่างๆนานาผมว่าจากตราดจันทบุรีคล้ายๆกันหมด
อืมอืมอืม
แต่ถ้าอันเนี้ยไม่น่าไม่น่ามี
ไม่น่ามีโอ้โหน่าสนใจ
ไม่น่ามี เออ คือถ้ามามาเที่ยวแถวเนี้ยควรจะ
ควรจะมา
don't miss it ควรจะควรจะ
<laughs>
อร่อยนะอร่อย
เออ
ถ้าเรามาเราต้องสั่งอะไรพี่ท็อป
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ก๋วยเตี๋ยวหลอดเลยเนาะ
basic เลยเข้ามาปุ๊บก๋วยเตี๋ยวหลอดหนึ่งชามป้า
อ่า
อ๋ออยู่บอกบอกแบบนี้
กุ้งทอดเยอะๆกุ้งทอดอร่อย
เออ <laughs> คุณทอดเยอะๆจำไว้นะจำไว้นะ
กุ้งทอดอร่อย <laughs>
<laughs> มาแล้วก๋วยเตี๋ยวหลอดใช่ไหมครับก๋วยเตี๋ยวหลอดตลาดก็คือโอ้
ใช่
มีกุ้งแห่งปลาหมึกใช่ไหมแล้วก็
กุ้งทอดกุ้งทอดใช่ใช่
กุ้งทอดใช่ไหมครับอันนี้กุ้งทอดเยอะมาก
ใช่
<laughs> ผม
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี่คือหนังหมู
น้ำหมู
ใช่แล้วก็มี seafood mix ด้วยนะครับน้ำพะโล้ น้ำแดง
มีหมู seafood รวมหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีอะไรไม่มี
ไม่มีอะไรหายาก
มีหมด
<laughs> ต้องที่นี่ที่เดียวที่นี่ที่เดียว
แล้วครับ
ใช่ใช่ต้องลองกิน
คนตลาดอยู่ข้างๆนะเขาใส่หมดแล้ว โอ้โห
<laughs>
มันจะอร่อยเหรอ
ลองดูฮีโร่ต้องลอง
น่าเสร็จ
ได้เลยครับได้เลยผมนักชิมราเมนวันนี้ ขอชิมของตราดที่นี่นะครับ
ลองเนี่ย
อืมน้ำซุปคนนะ โอ้ อร่อย พี่เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วเนาะ
เข้าใจแล้วทำไมพามา
<laughs> อ่าถูกต้องถูกต้อง
อุ้ยแค่น้ำซุปอร่อยนะ น้ำหมูนะ ขอกินนะกินจริงจังโอ้ยซุปอร่อยมาก
เอาเลยครับ
เอาเลยนะ เค็ม คุณพ่อไม่ธรรมดาเลย ไม่ธรรมดาเลยอันนี้ มีเยอะแยะเลย ทำให้กุ้งทอดหอมหมดเลยนะ
แต่ผมผมชอบให้ฮีโร่เรียกว่าเทมปุระนะมันดูแพงดิ
อ่า
<laughs> มันดูโอ้เออใช่มันคือเทมปุระนี่หว่ากุ้งทอดอ๋อ
ใช่ไหม อันนี้เหมือนที่อันเทมปลา
ใช่ใช่เทมปุระเทมปุระนะ
เทมปลา เทมปลากุ้ง
<laughs>
ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเอบิเต็นนะ
อืมอืม
โอ้อย่างนี้
อันนั้น
โอเคกินอย่างนี้เลย อืม นิ่มมาก ใช่นิ่มมากเหมือนอะไร อันนี้หั่นเม็ดนะครับเส้น
ใช่ใช่เขา
โอ้เส้นอร่อยมาก
homemade คล้ายๆกับข้าวเกรียบปากหม้อทำเองสดๆเลย
อื
ครับไม่ได้เส้นสำเร็จนะเขาจะทำเอง
ม อืม แล้วก็ห่ออย่างเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
แปลก แล้วใส่เยอะๆทุกอย่างขนาดนี้แล้วว่ามันอร่อยเหรอมีหมูน้ำหมู มีกุ้งใช่ไหม
ปลาหมึก
ปลาหมึก
อืม
ตับ
มีตับ แล้วก็มี
ลูกชิ้น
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 มีทุกอย่าง
นี่มีมีนี่ด้วยพี่
กุ้ง โอ้ยทุกคนสนิท
คล้ายๆคล้ายๆชิคุวะป่ะ
ใช่ไงจิกัวแบบนี้
เป็นลูกชิ้นลูกชิ้นปลานะ
แล้วก็มี อันนี้ก็หมู
หมู
อ่า
โอ้ยมันสนิทกันได้หรอ
โอ้โหสำลักถึงกับสำลัก
มันคนละภาษาเลยนะ แต่
พี่เถอะ
ไม่ต้องเป็นหมดเลยเนี่ย เพื่อนดีมากเลย เท่ากัน ที่อื่นผมไม่เคยเห็น
น่าจะห้าสิบเลยนะสี่สิบหรือห้าสิบ
รู้ไหมมีสโกสโกไทยมีไหม
ผมไม่เคยเห็นว่าใส่ทุกอย่างไปในนี้
ใช่ไง มันตลาดมาใส่ตอนนี้เลยเนี่ยตลาดอยู่ข้างๆที่นี่
คือ seafood ด้วยมีหมูด้วย
ใช่ไง
มีลูกชิ้นอีก
อย่างกุ้งกับปลาหมึกนะยังนึกออกว่าเอ้ยเป็นเพื่อนกันได้ แต่หมูกับกุ้ง
เคลื่อนกันได้เหรอ
ได้อยู่ดีมากเลยสนิทมากเลย
นะ ลองแล้วดีใช่ไหม
ลงแล้วดีมากเลย
พี่ลอง ลองกินหนังหมูหน่อยครับเพราะว่าผมไปญี่ปุ่นนะคนญี่ปุ่นไม่กินหนังหมูใช่ไหม
ไม่กินไม่กิน
ไม่ค่อยกินไม่เห็นนะ
ไม่เห็นนะ
พี่กินแล้วพี่รู้สึกยังไง ลองดูครับ
กินอย่างนี้ด้วยเหรอ คนญี่ปุ่นไม่ค่อยไม่เคยเห็นนะกินน้ำหมูอ่ะ
ใช่ผมไปซื้อหมูสามชั้นในซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะ
อ่า
ไม่มีหนังหมู
เขาขัดออกเลย
เขาตัดออก
อืม
ขัดออกเลย กินเลยนะ อืม อารมณ์เหมือนคอลลาเจน
เด้ง
มันกินขาหมูอ่ะ อ๋อ ร้องไห้แล้วเหรอ
ๆเนี่ย
หิวข้าวแน่เลย
feel ชาวบ้าน
<laughs> ไม่ต้องมี sound ไม่ต้องมี
ใช่
music นะ
อืมอืม
คือเด็กร้อน พัดลมปับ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 
อ่า อ่า
ขอบคุณฮาตาลิ <laughs> โอ้ยน้ำหมูใช้ได้เลยอืม อืม อร่อย ชอบชอบแบบนี้ ตัวสั้นกินไม่ได้เพราะว่าติดฟัน
หน้าสดอีกแล้ว
น่าสด
ไม่เป็นไรแสงมาจากข้างหลังหน้ามืดๆโอเค
ไม่เป็นไรมีลายเทคนิคตอนนี้
สดสดกว่าเส้นก็คือหน้าพี่เอก มีเส้นสดยังสู้ไม่ได้เลย
โอ้
อร่อยมาก อืม มีไส้ด้วย
มีตับด้วย มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่าง
โอ้สำคัญที่สุดนะเทมปุระครับ ผมว่าในถ้วยนี้นะเป็นพระเอกนะ
อืม
เทมปุระกุ้ง เอบิเต็งอันเนี้ยอันเนี้ยห้ามพลาดขอใส่เยอะๆหน่อยแล้วกันนะถ้ามาที่นี่
อืม
อืมอร่อยหอม หอมสุดๆเลย เนี่ยเต็มปลากุ้งนะคือกิน กินเลยก็ได้แต่ถ้าอยู่ในซุปแบบนี้นะ mix ทำให้ อย่างเนี้ยนะแช่อย่างนี้แหละ อย่างนี้เลย ให้ละลายไปเลยก็ได้เนี่ยอย่างเนี้ย แล้วก็ กินด้วยกันนะอย่างเนี้ย ทำให้แบบ ทุกอย่างอ่ะหอมกุ้งเลยแล้วก็เข้ากัน เนี่ยอย่างเนี้ยอย่างเนี้ย <laughs> ตัวละห้าสิบบาท โอเคนะ ใครคิดว่ากุ้งกับไส้อยู่ด้วยกันได้เนี่ย ใส่ในปากดู เนี่ย ดูแล้วไม่เข้ากัน
โอ้
อย่างนี้เลย ไส้กุ้งเจอกันกันแรก ในผักผม เฮ้ย สวัสดีด้วยกันได้เลย ว้าสวัสดีด้วยกันเลย
คุยกันเลยพี่
ด้วยกันแล้วตอนเนี้ย
โอ้โห ชอบชอบ
อันนี้ไม่ธรรมดา ใครมาตราดนะ ลองดู สุดยอดเลยอันเนี้ย
พี่
เฮ้ยพี่ดบ
หมดแล้ว
หมดจานแล้ว
นี่คือคนญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยกินเร็วขนาดนี้
กินเร็วมากเลยคนที่อยู่โตเกียวเลย
กลัวตกรถไฟ ต้องรีบเลย high speed
ร้านนี้ไม่ธรรมดาเลยพี่
ผมว่ามีห้าสิบปี
ร้านนี้
เกิดมาผมเจอละร้านเนี้ย
โอ้
เขาขายตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
อืม
แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนเมนูนะ
เมนูแบบนี้เลย
เมนูเนี้ยเป็นเป็น original เป็น signature
โอ้ห้าสิบปี
ใช่ใช่
โอ้ยไม่ธรรมดาเนาะ
<laughs>
แล้วยังคนเยอะอยู่นะของเข้ามาเรื่อยด้วย
ก็คนพื้นที่ หลักๆเราจะรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็อย่างที่บอกอะฮีโร่ไม่มีป้ายร้าน
อืม ไม่มีเลย
คือมันมัน local มากๆอะคือถ้าคนไม่ให้คนที่เนี่ยก็จะไม่รู้จัก
อืม
ใช่
อยู่ข้างวัด
ข้างวัดนะ
ติดติดวัดเลย
วัดชื่อว่าอะไรพี่ท็อป
วัดคลองใหญ่
วัดคลองใหญ่อ๋อ
วัดคลองใหญ่ หาง่ายฮะ ติดติดวัดคลองใหญ่เลย
อืม
พอเจอวัดปุ๊บก็เจอร้านแน่นอน
อืม
ครับผม
เข้าใจแล้วพัดลมนี้ทำไมมีเสียง อันนี้ไม่น่าจะห้าสิบปีนะ <laughs>
นี่น่าจะสิบปีได้
อ๋อไม่เป็นไรนะข้าวเหนียวอะ
พี่ ซื้ออะไรครับ
อ๋อ เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวผัดค่ะ
ผัดไทย
ก๋วยเตี๋ยวผัดค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวผัด
ผัดเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวผัด
ก๋วยเตี๋ยวผัดค่ะ
อ่า
ฝาก แม่ฮิการุ เขาชอบกินนะครับ สี่สิบบาทนะครับ
สี่สิบบาทครับ
ครับ
ถ้าไม่ฝากนี่เดี๋ยวจะเป็นเรื่องใช่ไหม
เดี๋ยวจะเริ่มครับ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวสงครามเกิดขึ้น
ใส่ไปแล้วค่ะ พอไหมคะ
ครับ
ทำไมเขาต้องมีเอนิติด้วย
ได้เลยค่ะ
นี่ หวยออกหวยออก
อันนี้อันนี้อะไรครับ
อ่ะ
อันนี้เบอร์อะไรเหรอ
อันนี้เลยเออผลผลสลากของผลของลอตเตอรี่ที่ออกมาเนี่ย
เขียว
อ๋อ
อ่าไม่ใช่ใบหวยนะครับ
คือลูกค้ามาเห็นก็ตรวจได้เลย
ลูกค้าเห็นตัวได้เลยครับ
อ๋อตรวจได้เลย
สุด
อันนี้
โอ้ยใจดี
ยอด
ออกแล้วอันนี้ผลออกแล้ว
มาก อ๋อโอเค
ออกแล้ว
เราจะโชว์ให้ลูกค้าดูครับ
โอ้น่ารักดี ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้ยผมว่า ต่อไปเนี่ยถ้ามาตลาดตลาดเนาะ ไปร้านตรงนั้นแน่เลยร้านชื่ออะไรนะร้านชื่อ
ก๋วยเตี๋ยวตา
ไม่มีชื่อแล้ว
ตาอะไร
ตาหอย
คือแต่ตาหอย
อ่า
มากินแน่เลย
อยู่ข้างวัดคลองใหญ่
รัดคนใหญ่
วัดวัดข้างวัด
วัดวัด อยู่ข้างๆวัดนะ
อ่า
ลองดูคุณหาดูได้ง่ายดี ซื้อให้คุณแม่ฮิการุแล้วสันติภาพครับ
สันติภาพ
<laughs> สันติภาพแล้วครับก็ผมว่าครั้งหน้านะ มาตลาดอ่ะ ก็ผมว่า แน่นอน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะไปร้านก๋วยเตี๋ยวได้แหละคุณป้าข้างๆวัดนะวัดชื่ออะไรเนาะ
วัดคลองใหญ่
วัดคนใหญ่นะครับ มาแน่ ใช่ไหมตัวซัง เนาะ
อร่อยมาก
เฮ้ยหน้าสดเหรอ <laughs> แค่นี้แหละครับทุกคนบายบายมาตาเน่
อุ้ย